มา4 คนวันนี้ ชาวบ้านมากัน4 คนเนาะโอ้ควายรวมกันเป็นฝูงใหญ่เลยนี่ ว่ายน้ำตามคลองไปเรื่อยๆ จะไปหยุดกินนะข้าวตรงไหนเนาะนี่
ที่ป่านู่นเลย
ที่ป่าข้างหน้าบ่ โอ้โห ไม่ได้เห็นตอนกินข้าวเลยเนาะ <laughs> อยากเห็นตอนกินข้าวว่าใครกิน มาเลี้ยงควายครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเฉนียงเนาะตำบลบึงอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์เนาะ บรรยากาศการเลี้ยงควาย ปล่อยควายมาให้เล่นน้ำตอนบ่ายเนาะ ปล่อยควายให้เล่นน้ำตอนบ่ายเนาะเพื่อน อันนี้ยืนอยู่คนละฝั่งอีกแล้วเนาะวันนี้มา4 คนเนาะ มา4 คนมาเลี้ยงควายเนาะ ควายว่ายน้ำตามคลองเพื่อน เอ้าน้องหมามาจากไหน มาเลี้ยงควายครับ บรรยากาศตอนบ่ายครับ วันนี้มาเลี้ยงควายริมคลองเนาะในคลองนั่นเพื่อน นี่ วันนี้เป็นบ่ายของวันที่ 14 เนาะ14 กันยายน 2517 มาชมชาวบ้านเลี้ยงควาย ปล่อยควายมาให้กินหญ้า มาให้เล่นน้ำในคลองเนาะ มา4 คนวันนี้ ชาวบ้านมากัน4 คนเนาะโอ้ควายรวมกันเป็นฝูงใหญ่เลยนี่ ว่ายน้ำตามคลองไปเรื่อยๆ จะไปหยุดกินนะข้าวตรงไหนเนาะนี่
ที่ป่านู่นเลย
ที่ป่าข้างหน้าบ่
ข้างหน้านู่น
โอ้โห ไม่ได้เห็นตอนกินข้าวเลยเนาะ <laughs> อยากเห็นตอนกินข้าวว่าใครกินกับอะไรเนาะนี่ <laughs> น้องหมาก็มาด้วยเพื่อนเจ้าของพามาเนาะกลัววัวควายจะขึ้นไปหาทุ่งนาเนาะก็เลยต้องอยู่คนละฝั่ง ควายเยอะเนาะเพื่อนเป็นร้อยตัว ไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีเนาะของหมู่บ้านอันนี้มาแค่4 เจ้าเนาะ4เจ้าของมา4 คนมาเลี้ยง4 คนเนาะ ฝั่งนี้ โอ้ถ้าทั้งหมู่บ้านไม่รู้เยอะขนาดไหนเพื่อน เลี้ยงกันเกือบทุกบ้านเลย บรรยากาศช่วงบ่ายควายมาเล่นน้ำ ตรงนี้ก็ยังมีคลองให้เล่นเนาะเพื่อนดีแล้วที่บ้านปล่อยควายมาให้เล่นน้ำตามธรรมชาติแบบนี้เนาะ ช่วงหน้าฝนอยู่ในคอกก็จะแฉะเนาะ ถ้าได้ปล่อยออกมาแบบนี้ก็ดีเนาะเพื่อนควายเขาก็จะได้เล่นน้ำ อาบน้ำทุกวันเนาะ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆเนาะ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ เจ้าของก็ เดินตามไปเรื่อยๆถ้าไปถึงป่าก็จะหยุดกินข้าวในป่านะเพื่อน คลองนี้จะไปสุดที่ป่าเนาะถึงป่าโอ้ยาวไกลมากเลยคลองเส้นนี้ ชาวบ้านกว่าไปกว่าจะถึงก็ไปได้กินข้าวข้าวเที่ยงกินตอนบ่ายเนาะ ก็ของห่อข้าวห่อน้ำมาเนาะมาหากินข้าวในป่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย วิ่งตามเหนื่อยบ่อ๋อน้องหมามาตามด้วยเนาะวันนี้ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆเนาะ ไปจนสุดคลองแล้วตอน เดี๋ยวก็วนกลับมาคืนว่ายน้ำมาคืนแบบนี้แหละเนาะ ควายก็ว่ายน้ำไปแล้วเพื่อนว่ายไปเรื่อยๆเนาะ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราตามไม่ได้ตามไปแล้วเพื่อนไกลเนาะ เส้นทางยาวไกลมาก เดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนตอนนี้ เอาไว้เจอกันในช่วงต่อไปครับ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ